สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสาระน่ารู้กับศาลปกครองเพชรบุรีค่ะดิฉันนางสาวปรียานุช อินจำปาค่ะและ
นางสาววรรณพีแกนุพนักงานคดีปกครองชำนาญการพิเศษค่ะ
วันนี้นะคะพวกเราจะมาพูดคุยและให้ความรู้เกี่ยวกับคดีปกครองการดำเนินกระบวนพิจารณาคดีปกครองค่ะและสำหรับวันนี้นะคะมีหัวข้อที่น่าสนใจก็คือการฟ้องคดีปกครองทางอิเล็กทรอนิกส์ค่ะซึ่งเป็นประโยชน์และเข้ากับสถานการณ์ปัจจุบันมากเลยนะคะการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ค่ะก่อนที่เราจะไปรับฟังการฟ้องคดีปกครองทางอิเล็กทรอนิกส์เรามาทำความเข้าใจกันก่อนนะคะว่าการฟ้องคดีปกครองมีกี่วิธีจะขอให้พี่แอมช่วยอธิบาย ให้ฟังหน่อยนะคะสำหรับเผื่อคุณผู้ฟังที่เพิ่งมาฟังวันนี้เป็นครั้งแรกค่ะ
ขอบคุณมากค่ะน้องขนมหวาน การฟ้องคดีปกครองต่อศาลปกครองนะคะเดิมกฎหมายเรากำหนดไว้2วิธีค่ะน้องขนมหวานก็คือวิธีที่1นะคะจะเป็นการยื่นคำฟ้องโดยตรงต่อเจ้าหน้าที่ของศาลปกครองค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เช่นบ้านน้องขนมหวานอยู่เพชรบุรีใช่ไหมคะ
ค่ะ
น้องขนมหวานอยากยื่นฟ้องคดีต่อศาลปกครองน้องขนมหวานก็สามารถเดินทางมาที่ศาลปกครองเพชรบุรีได้เลยค่ะ
ค่ะ
ตั้งอยู่ตรงอำเภอชะอำนะคะก็สามารถที่จะยื่นฟ้องคดีต่อเจ้าหน้าที่ได้โดยจะถือว่าวันที่น้องขนมหวานยื่นต่อเจ้าหน้าที่ตรงนี้ค่ะเป็นวันยื่นฟ้องคดีต่อศาลค่ะ
ค่ะ ค่ะแล้ว
สำหรับวิธีที่2นะคะก็คือการยื่นทางไปรษณีย์ลงทะเบียนค่ะน้องขนมหวาน
ค่ะ ค่ะแล้วการลงทะเบียนเป็นอย่างไรคะแล้วสมมติถ้าเราส่งแบบธรรมดาจะมีผลเป็นอย่างไรบ้างคะ
คือการยื่นฟ้องทางไปรษณีย์ลงทะเบียนนะคะก็สำหรับผู้ที่ไม่สะดวกในการเดินทางมายื่นฟ้องคดีที่ศาลนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อย่างเช่นบ้านอยู่ไกลมากอยู่ราชบุรีหรืออยู่ประจวบคีรีขันธ์อย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่สะดวกที่จะมาศาลก็สามารถยื่นต่อเจ้าพนักงานไปรษณีย์ได้
อืมค่ะ
ที่น้องขนมหวานถามเมื่อกี้ว่าการลงทะเบียนกับการส่งธรรมดาจะมีผลอะไรไหม
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
มีผลในทางกฎหมายแน่นอนค่ะก็คือการลงทะเบียนไม่ว่าจะเป็นการลงทะเบียนทาง
ค่ะ
EMS
ค่ะ
หรือการลงทะเบียนธรรมดาถ้ายื่นต่อเจ้าหน้าที่ของพนักงานไปรษณีย์นะคะศาลจะถือว่ากฎหมายจะถือว่าการยื่นต่อพนักงานไปรษณีย์ตรงนี้ค่ะเป็นการยื่นฟ้องคดีต่อศาล
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
แต่ถ้าน้องขนมหวานไม่ได้ลงทะเบียนนะคะก็คือส่งเป็นกรณีธรรมดามาแบบนี้ค่ะ
ค่ะ
กฎหมายก็จะถือว่า เป็นการยื่นต่อศาลเมื่อคำฟ้องนั้นมาถึงศาล
พอมาถึงศาลแล้วถึงจะรับว่าวันนั้นคือวันที่ศาลรับฟ้อง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะตรงนี้เนี่ยจะมีผลต่อเรื่องของระยะเวลาการฟ้องคดีปกครองค่ะ
อืมค่ะค่ะ
เมื่อกี้บอกว่าพี่บอกไปว่ามี2วิธีใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ทีนี้เนี่ยในปัจจุบันนะคะเนื่องจากว่า ศาลปกครองเองเนี่ยก็เล็งเห็นความอำนวยสะดวกในการยื่นคำฟ้องรวมถึงการรับรองสิทธิ์ของประชาชนที่จะสามารถเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมทางปกครองได้โดยง่ายสะดวกและรวดเร็วนะคะน้องขนมหวาน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
กฎหมายใหม่ก็เลยแก้ไขการยื่นคำฟ้องต่อศาลปกครองค่ะเพิ่มวิธีใหม่มาอีก2วิธีค่ะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อเพิ่มอีกสองนะคะ
ใช่ค่ะก็คือวิธีที่3นะคะก็คือการส่งทางโทรสารค่ะ
ค่ะ
ตรงนี้นะคะก็จะมีประกาศของสำนักงานศาลปกครองเพชรบุรีให้กำหนดเบอร์โทรศัพท์นะคะสำหรับที่จะส่งทางแฟกซ์มาค่ะน้องขนมหวาน
ค่ะ ค่ะเบอร์นะคะ 032-709-445 ค่ะตามด้านล่างนี้เลยนะคะ แล้ว ช่องทางที่4ล่ะคะพี่แอม
ช่องทางที่4วิธีนี้เป็นวิธีที่พี่แอมอยากจะแนะนำมากๆเลยค่ะน้องขนมหวานเพราะว่าเหมาะสมกับสถานการณ์ปัจจุบันมากๆเลยนะคะก็คือการยื่นฟ้องคดีปกครองทางอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะมีชื่อภาษาอังกฤษว่ายังไงนะคะ
e-court ค่ะ
เอา e-court นะคะ
ค่ะ
ค่ะสถานการณ์ปัจจุบันนะคะการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ที่กำลังแพร่ระบาดในปัจจุบันทั่วทั้งประเทศไม่ว่าภูมิภาคไหนๆนะคะก็ได้รับผลกระทบค่ะศาลปกครองเพชรบุรีได้เล็งเห็นและให้ความสำคัญกับประชาชนนะคะในการอำนวยความสะดวกการยื่นฟ้องต่อศาลปกครองโดยการส่งทางโทรสารค่ะตามเบอร์โทรศัพท์ 032-709-445 และการฟ้องคดีทางอิเล็กทรอนิกส์นะคะเป็นการยื่นฟ้องที่มีความปลอดภัยสูงค่ะสะดวกรวดเร็วประชาชนไม่ต้องมาศาลค่ะประหยัดเวลาลดค่าใช้จ่ายในการเดินทางและในสถานการณ์แบบนี้นะคะเพื่อป้องกันประชาชนให้ห่างไกลจากโควิด -19 ด้วยค่ะพี่แอม
ค่ะใช่ค่ะน้องขนมหวานโดยเฉพาะอย่างยิ่งการฟ้องคดีปกครองทางอิเล็กทรอนิกส์นะคะวิธีนี้เนี่ยจะครอบคลุมการดำเนินกระบวนพิจารณาทุกขั้นตอนเลยค่ะน้องขนมหวาน
ค่ะ ค่ะ
ตั้งแต่การยื่นคำฟ้องคำให้การการแสวงหาข้อเท็จจริง
ค่ะ ค่ะ
การพิพากษาหรือมีคำสั่งรวมไปจนถึงการบังคับคดีปกครองเลยค่ะน้องขนมหวาน
ค่ะ
ค่ะซึ่งการดำเนินการทางอิเล็กทรอนิกส์นี้นะคะที่พี่แอมบอกว่าอยากจะแนะนำมากเนื่องจากว่ามีความปลอดภัยสูงเนี่ยเพราะอะไรรู้ไหมคะเนื่องจากว่าการยื่นทางระบบอิเล็กทรอนิกส์นะคะเป็นการยื่นทางอินเทอร์เน็ตค่ะท่านผู้ชมก็การยื่นทางอินเทอร์เน็ตก็คือเป็นการรับส่งเอกสารทุกอย่างทางอินเทอร์เน็ตนะคะ
ค่ะเพราะอะไรคะพี่ ค่ะ ค่ะ
ผู้ฟ้องคดีเนี่ยก็สามารถที่จะถ่ายรูป
ค่ะ
สแกนเอกสาร
ค่ะ
หรืออัปโหลดไฟล์แล้วก็ส่งข้อมูลทุกอย่างตรงนี้ค่ะให้ศาลปกครองทางระบบงานคดีปกครองนะคะ
ค่ะค่ะ
ก็เอกสารก็ไม่ต้องมาถึงที่ศาล
ค่ะ
ค่ะทางเจ้าหน้าที่ศาลก็จะสามารถปริ้นเอกสารทุกอย่างออกมาจากระบบได้เอง
ค่ะ
แล้วในส่วนของศาลเองนะคะเวลาศาลจะส่งให้ทางผู้ฟ้องคดี
ค่ะ
ศาลก็ส่งไปทางระบบค่ะ
อ๋อสะดวกมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
การยื่นฟ้องทางอิเล็กทรอนิกส์ดีจังเลยนะคะพี่แอม สะดวกรวดเร็ว ง่ายขึ้น แถมยังมีความปลอดภัยและห่วงใยประชาชนค่ะ การยื่นฟ้องทางอิเล็กทรอนิกส์มีกี่วิธีคะ แล้วต้องทำอย่างไรบ้างคะพี่แอม
ค่ะก็เหมือนอย่างที่พี่แอมบอกนะคะว่าการยื่นฟ้องทางอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยก็คือการยื่นผ่านอินเทอร์เน็ตนะคะ
ค่ะ ค่ะ
วิธีการก็คือจะต้องเข้าระบบงานคดีปกครองอิเล็กทรอนิกส์ค่ะน้องขนมหวาน
ค่ะ ค่ะ
อยู่ตรงไหนคะก็คืออยู่ตรงในเว็บไซต์ของศาลปกครองนะคะ
ค่ะ
สำหรับผู้ชมที่รับชมผ่านทางช่อง YouTube และผ่านทาง
ไลฟ์สด
ไลฟ์สดของศาลปกครองนะคะก็สามารถดูตรงหน้าจอได้นะคะอยู่ด้านบนขวามือสุดด้านบนสุดด้านขวามือนะคะของเว็บไซต์ศาลปกครองค่ะตรงนั้นจะมีชื่อเขียนไว้ว่าระบบงานคดีปกครองทางอิเล็กทรอนิกส์นะคะเป็นรูปหัวค้อนค่ะแล้วก็รูปตาชั่งนะคะเห็นรูปตรงนี้ปุ๊บเนี่ยสามารถคลิกเข้าไปได้เลยค่ะน้องขนมหวาน
ค่ะ รูปตามนี้เลยค่ะ
ค่ะ การลงทะเบียนก็คือจะต้องมีการลงทะเบียนเพื่อที่จะเข้าระบบงานคดีปกครองก่อนนะคะน้องขนมหวานการลงทะเบียนเนี่ยก็เพื่อเป็นการยืนยันตัวตนของผู้ใช้งานในระบบนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็คือว่าหลักฐานที่จะต้องใช้เนี่ยก็หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ
ค่ะค่ะ
เลขอีเมล address ค่ะแล้วก็หมายเลขโทรศัพท์นะคะ
ค่ะ
วิธีการก็คือจะมีช่องให้สำหรับการลงทะเบียนก่อนนะคะ
ค่ะ
ก็เข้าไปลงทะเบียนเพื่อที่ระบบเนี่ยก็จะกำหนดรหัสของผู้ใช้งานแล้วก็รหัสผ่านเพื่อที่จะเข้าระบบงานคดีปกครองค่ะพอเราได้ตัวชื่อของผู้ใช้งานแล้วก็รหัสผ่านตรงนี้นะคะเราก็สามารถเข้าไปใช้งานในระบบงานคดีปกครองอิเล็กทรอนิกส์ได้เลยค่ะ
ค่ะ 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 อย่างนี้หนึ่งคนก็จะมีหนึ่ง password
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
แล้วใช่อย่างนี้แล้วเราจะเข้าดูของคนอื่นได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะตรงนี้เนี่ยก็มีความปลอดภัยสูงมากนะคะก็คือถ้ารหัสของเราเนี่ยเราก็ต้องรักษาเก็บไว้เป็นความลับถูกไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
คดีสมมติว่าน้องขนมหวานเนี่ยมี1 password ใช่ไหมคะแต่ว่าน้องขนมหวานมีคดีหลายๆคดีที่ฟ้องอยู่ที่ศาลปกครองนะคะ
ค่ะ ใช่ใช่ใช่ ใช่ค่ะหลายข้อหาอะไรอย่างนี้นะคะ
ใช่ค่ะมีหลายคดีมีหลายเลขคดีดำนะคะน้องขนมหวานก็สามารถดูได้เฉพาะคดีของตัวเองทุกคดีเลยค่ะ
อ๋อ
ก็สามารถเข้าไปดูได้ที่ในระบบงานคดีได้เลย
อ๋ออย่างนี้ก็มีความปลอดภัยสูง น้องขนมหวานก็ไม่ต้องกลัวว่าจะมีใครแอบเข้ามาดูคดีของน้องขนมหวานนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วแบบนี้จะถือว่าคำฟ้องถึงศาลเมื่อใดคะ เรายื่นผ่านระบบค่ะ
ค่ะตรงนี้ถ้าพูดก็อาจจะยาวนิดนึงนะคะเดี๋ยว ขออธิบายในช่วงหน้าแล้วกันนะคะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวพักไว้ก่อนนะคะ รอฟังกันช่วงหน้าค่ะ ค่ะก็กลับมาพบกับช่วงที่2ของรายการนะคะเมื่อกี้เราค้างกันไว้ค่ะว่าคำฟ้องมาถึงศาลเมื่อไรคะพี่แอมในเมื่อเรายื่นฟ้องทางระบบค่ะ
ค่ะการยื่นคำฟ้องทางระบบคดีปกครองอิเล็กทรอนิกส์นะคะน้องขนมหวาน
ค่ะ
กฎหมายจะถือว่าวันที่เอาข้อมูลเข้าระบบงานคดีปกครองอะค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ระบบตรงนี้ประมวลผลเสร็จสมบูรณ์นะคะเป็นวันที่ส่งคำฟ้องต่อศาลค่ะอย่างเช่น น้องขนมหวานเนี่ยอยากจะยื่นคำฟ้อง แต่ว่า ยังณเวลาทำการเนี่ยก็ยังคิดไม่ออกนะคะว่าจะเขียนคำฟ้องอย่างไรดียังนึกร่างฟ้องไม่ออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะไปคิดได้ตอนประมาณ5
ค่ะ
ทุ่มใช่ไหมคะ5 ทุ่มปกติก็เวลาทำการของศาลก็ปิดไปแล้วนะคะแต่น้องขนมหวานสามารถส่งคำฟ้องได้ค่ะก็ยื่นคำฟ้องไปเลยเคาะส่งไปเลยค่ะตอน5
ใช่
ทุ่ม
ค่ะ
5 ทุ่มนะคะทีนี้เนี่ยการเคาะส่งตอน5 ทุ่มตรงนี้ค่ะระบบจะรับตอน5 ทุ่มแต่ว่ากฎหมายจะถือว่าการยื่นคำฟ้องของน้องขนมหวานเนี่ยเป็นการยื่นคำฟ้องในวันที่เปิดทำการปกติค่ะ
อืม ค่ะ
ก็ระบบเนี่ยก็จะประมวลผลเป็นว่าให้น้องขนมหวานเนี่ยยื่นคำฟ้องในเวลา 8:30 น.ของวันทำการถัดไปค่ะ
อ๋อแล้วถ้าอย่างนี้หนูเขียนคำฟ้องวันศุกร์ เวลา5 ทุ่ม อย่างนี้ศาลเปิดทำการวันจันทร์ก็จะเริ่มนับวันจันทร์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็จะเป็น 8:30 น.ของวันจันทร์ค่ะ
อ๋อค่ะอย่างนี้ถ้าน้องขนมหวานได้รับความเดือดร้อนอย่างนี้น้องขนมหวานถ้าได้รับความเดือดร้อนเสียหายก็สามารถพิมพ์คำฟ้องเขียนคำฟ้องได้ตลอด24ชั่วโมงเลยใช่ไหมคะมีความสะดวกรวดเร็วทันสมัยพี่แอมคะแล้วหลังจากที่น้องขนมหวานยื่นคำฟ้องไปทางระบบงานคดีปกครองอิเล็กทรอนิกส์แล้วหากศาลมีหมายแจ้งมีคำสั่งมาถึงน้องขนมหวานและผู้ฟ้องคดีผู้ฟ้องคดีจะทราบได้อย่างไรคะ
ใช่ค่ะ ค่ะก็เหมือนอย่างที่พี่อ้ามบอกนะคะว่าการใช้งานระบบงานคดีปกครองอิเล็กทรอนิกส์เนี่ย เราจะต้องมีการลงทะเบียนก่อนลงทะเบียนผู้ใช้งานนะคะซึ่งตรงการลงทะเบียนตรงนี้ค่ะก็จะให้ใส่หมายเลขโทรศัพท์ไว้กับอีเมล address ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยพอศาลมีคำสั่งหรือมี เอกสารใดๆที่จะส่งไปให้ทางผู้ฟ้องคดีอะค่ะ ศาลก็จะปรากฏตามเป็น SMS ค่ะ
ค่ะ
ไปที่โทรศัพท์ของน้องขนมหวานเลยหรือว่าไปที่อีเมล address ของน้องขนมหวานเลยค่ะ
อ๋อค่ะ
ทีนี้พอน้องขนมหวานได้ข้อความตรงนี้ค่ะก็สามารถที่จะเข้าระบบเพื่อไปดูคำสั่งของศาลได้เลยค่ะ
อืมค่ะอย่างนี้ก็สะดวกไม่ต้องมาที่ศาลสามารถเช็ค SMS แล้วก็เข้าเว็บไซต์ศาลเพื่อเช็ค หมายศาลหรือว่าคำสั่งศาลต่างๆได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วถ้า เดิมเราเคย หากยื่นฟ้องทางอิเล็กทรอนิกส์ไปแล้วต่อมาเปลี่ยนใจไม่ดำเนินการทางอิเล็กทรอนิกส์จะดำเนินการ โดยใช้วิธีปกติมาที่ศาลได้ไหมคะพี่แอม
อ๋อได้ค่ะ คือตรงนี้นะคะพี่แอมขอแจ้งไว้ก่อนเลยว่าการที่เราใช้ระบบงานคดีปกครองอิเล็กทรอนิกส์ตรงนี้ค่ะเมื่อตัดสินใจใช้แล้วเนี่ย
ค่ะ
กฎหมายกำหนดว่าคุณต้องใช้ไปตลอดนะคะก็คือต้องไปให้สุดเลยอะค่ะแต่ว่าถ้าวันใดวันหนึ่งเราเกิดข้อขัดข้องขึ้นมา
ค่ะ
ไม่สะดวกที่จะใช้ในระบบงานคดีปกครองจะไปใช้เป็นแบบแมนนวลนะคะก็คือยื่นเอกสารทางปกติต่อศาลเนี่ยก็สามารถทำได้เพียงแต่ว่าต้องแจ้งให้ศาลทราบค่ะเมื่อศาลอนุญาตแล้วเนี่ยก็สามารถดำเนินการยื่นปกติได้โดยที่ไม่ต้องใช้ผ่านทางระบบอิเล็กทรอนิกส์อีกค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
ในขณะเดียวกันนะคะน้องขนมหวาน
ค่ะ
ถ้าสมมติว่าน้องขนมหวานยื่นคำฟ้องในระบบปกติก็คือไม่ได้ยื่นฟ้องทางอิเล็กทรอนิกส์ค่ะวันดีคืนดีช่วงนี้ไวรัสระบาดใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ
น้องขนมหวานก็ไม่อยากมาศาลไม่อยากส่งเอกสารไม่อยากรับเอกสารจากศาลนะคะน้องขนมหวานก็
ไม่อยากออกไปไหนค่ะ
อยากใช้ระบบอิเล็กทรอนิกส์สามารถทำได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็สามารถที่จะแจ้งความประสงค์ตรงนี้ต่อศาลได้เลยนะคะแล้วก็เข้าใช้ระบบงานโดยเข้าไปลงทะเบียนก่อนเหมือนที่พี่แอมบอกค่ะ
แล้วต้องมาเขียนคำร้องอะไรที่ศาลไหมคะสมมติถ้าเรายังไม่เคยใช้ระบบอิเล็กทรอนิกส์อะค่ะ
อ๋อก็คือ ถ้าไม่อยากมาศาลนะคะส่งทางไปรษณีย์มาก็ได้ค่ะคำร้องนะคะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
หรือถ้าจะไม่ส่งทางไปรษณีย์น้องขนมหวานเข้าระบบงานคดีปกครองอิเล็กทรอนิกส์ค่ะไปลงทะเบียนเป็นผู้ใช้งาน
ค่ะ อ๋อ
พอเป็นผู้ใช้งานได้รหัสผ่านแล้ว
ค่ะ
น้องขนมหวานก็เข้าไปในระบบงานคดีปกครองนะคะแล้วก็ไปยื่นคำร้องคำขอในระบบได้เลยค่ะระบบก็จะส่งมาที่ศาลปกครองนะคะทีนี้
ค่ะ ค่ะ
ศาลก็จะติดต่อน้องขนมหวานทางระบบงานคดีปกครองอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ
อ๋อค่ะนั่นแสดงว่าถ้าตอนแรกเราไม่ได้ยื่นฟ้องทางอิเล็กทรอนิกส์แล้วตอนหลังเราอยากยื่นฟ้องทางอิเล็กทรอนิกส์คดีของเราก็จะอยู่ในระบบเรามาสมัครรหัสผ่าน password ทีหลังก็ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อดีมากเลยค่ะสะดวกมากเลยค่ะนอกจากการยื่นฟ้องทางอิเล็กทรอนิกส์แล้วขั้นตอนอื่นๆสามารถดำเนินการทางอิเล็กทรอนิกส์ได้เหมือนกันไหมคะ
ค่ะก็ในขั้นตอนของการฟ้องคดีปกครองทางอิเล็กทรอนิกส์นะคะหากว่าผู้ฟ้องคดีประสงค์ที่จะยื่นฟ้องคดีทางปกครองอิเล็กทรอนิกส์และได้ ฟ้องทางปกครองอิเล็กทรอนิกส์มาแล้วนะคะ
ค่ะ
ศาลเนี่ยก็จะสอบถามไปยังผู้ถูกฟ้องคดีนะคะว่ามีความประสงค์ที่จะเข้าใช้งานระบบงานคดีปกครองอิเล็กทรอนิกส์ไหม
ค่ะ อืม
ถ้ามีความประสงค์ก็สามารถเข้ามาใช้งานได้เลยค่ะก็เหมือนที่พี่แอมบอกลงทะเบียนค่ะลงทะเบียนเป็นกำหนดตัวผู้ใช้ก่อนนะคะแล้วก็สามารถเข้ามาใช้ได้เลยซึ่งระบบงานคดีปกครองอิเล็กทรอนิกส์ตรงนี้อะค่ะสามารถทำได้ทุกขั้นตอนเหมือนที่พี่แอมบอกก็คือยื่นคำให้การคำคัดค้านคำให้การคำให้การเพิ่มเติมหรือพยานเอกสารใดๆอะค่ะสามารถยื่นต่อศาลได้ตลอดเวลานะคะไปจนถึงกระทั่งการบังคับคดีปกครองค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะพี่แอม ถ้าผู้ถูกฟ้องคดียื่นฟ้องมาทางอิเล็กทรอนิกส์แต่ผู้ถูกฟ้องคดีไม่ประสงค์จะยื่นจะมีผลเป็นอย่างไรบ้างคะ
อ๋อตรงนี้ไม่มีปัญหาเลยค่ะน้องขนมหวานน้องขนมหวานกังวลเรื่องของการรับเอกสารอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
คืออย่างนี้นะคะถ้าน้องขนมหวานยื่นฟ้องมาทางอิเล็กทรอนิกส์นะคะแต่ว่าศาลเนี่ยสอบถามทางผู้ถูกฟ้องคดีแล้วผู้ถูกฟ้องคดีไม่ประสงค์ที่จะเข้าระบบงานคดีอิเล็กทรอนิกส์นะคะ
ค่ะ
ศาลก็จะปริ้นเอกสารคำฟ้อง เอกสารประกอบคำฟ้องทุกอย่างของน้องขนมหวานนะคะ
ค่ะ
ส่งไปให้ทางผู้ถูกฟ้องคดีเพื่อทำคำให้การนะคะทีนี้เนี่ยพอทางผู้ถูกฟ้องคดีเขาทำคำให้การเข้ามาเขาก็จะส่งมาเป็นกระดาษปกติใช่ไหมคะ
ค่ะ
ศาลก็จะเก็บเอกสารกระดาษปกติตรงนี้ค่ะสแกนเข้าในระบบทั้งหมดเลยค่ะน้องขนมหวาน
ค่ะ
ทีนี้พอสแกนเข้าในระบบนะคะศาลก็จะมีการส่งเอกสารตรงนี้มีหมายศาลแจ้งให้น้องขนมหวานดำเนินการต่อก็จะส่งไปทางในระบบงานคดีปกครองค่ะน้องขนมหวานไม่ต้องรับเอกสารจากผู้ถูกฟ้องคดีเลยค่ะ
ค่ะดีมากๆเลยค่ะพี่แอมอย่างนี้หนูก็ไม่ต้องสัมผัสกระดาษเลยนะคะ
ใช่ค่ะน้องขนมหวานก็แค่ปริ้นเอกสารออกมาเอกสารก็อยู่ในส่วนของตัวของน้องขนมหวานเองไม่ต้องไปรับจากบุคคลอื่นเลยค่ะปลอดภัยหายห่วงค่ะห่างไกลไวรัสโคโรนาแน่นอนค่ะน้องขนมหวาน
ค่ะยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจนะคะเก็บไว้ก่อนนะคะไว้ฟังช่วงหน้ากันค่ะ ค่ะก็มาพบกับช่วงสุดท้ายแล้วนะคะเราก็ได้รู้แล้วว่าการยื่นฟ้องทางอิเล็กทรอนิกส์ผู้ถูกฟ้องคดีสามารถส่งเอกสารทุกอย่างต่อศาลทางอินเทอร์เน็ตได้ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะโดยไม่ต้องเดินทางมาที่ศาลแล้วกรณีที่ศาลมีคำสั่งเรียกมาให้ถ้อยคำเช่นการนั่งพิจารณาคดีการไต่สวนการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทในคดีปกครองหรือการฟังคำพิพากษาแต่คู่กรณีไม่อยากจะมาที่ศาลหรือในกรณีที่ศาลหรือในกรณีที่อยู่ระหว่างการพิจารณาของศาลปกครองสูงสุดแต่คู่กรณีอยู่จังหวัดอื่นค่ะไม่สะดวกที่จะมาที่ศาลปกครองสูงสุดที่อยู่กรุงเทพมหานครจะมีวิธีใดบ้างคะที่เราไม่ต้องไปศาลคะพี่แอม
ค่ะน้องขนมหวานคะ เนื่องจากวิธีพิจารณาคดีของศาลปกครองนั้นนะคะเป็นวิธีพิจารณาแบบไต่สวนค่ะนั่นก็หมายความว่าโดยปกติแล้วเนี่ยคู่กรณีเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องมาศาลทุกสิ่งอย่างเนี่ยศาลสามารถแสวงหาข้อเท็จจริงเองได้นะคะ
ค่ะ
การยื่นคำฟ้องหรือเอกสารคำคู่ความต่างๆเนี่ยผู้ฟ้องคดีก็สามารถที่จะส่งทางไปรษณีย์ทางโทรสารหรือยื่นทางระบบงานคดีปกครองทางอิเล็กทรอนิกส์ได้เหมือนที่พี่แอมอธิบายไปแล้วตั้งแต่ตอนต้นนะคะแต่ทีนี้เนี่ยในกรณีที่ศาลมีคำสั่งเรียกให้มาให้ถ้อยคำหรือการนั่งพิจารณาคดีหรืออยากมาฟังคำพิพากษาของศาลหรือเป็นกรณีที่ศาลต้องดำเนินกระบวนพิจารณาในขั้นตอนอื่นๆที่ต้องกระทำต่อหน้าศาลนะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
ทีนี้เนี่ยถ้าหากว่าน้องขนมหวานไม่อยากมาที่ศาลก็สามารถทำได้ค่ะทำได้อย่างไรนั้นก็คือสามารถขอเข้าร่วมการดำเนินกระบวนพิจารณาคดีโดยวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์หรือระบบการประชุมทางจอภาพค่ะน้องขนมหวาน
ค่ะ พี่แอมเคยมีประสบการณ์ใช้ระบบนี้บ้างไหมคะ
อ๋อเคยแล้วค่ะศาลปกครองเพชรบุรีเราเคยให้ความสะดวกต่อศาลปกครองสูงสุดในการนั่งพิจารณาคดีของศาลปกครองสูงสุดนะคะคือผู้ฟ้องคดีเนี่ยก็ไม่ต้องเดินทางไปที่ศาลปกครองสูงสุดที่อยู่ที่กรุงเทพมหานครนะคะเพียงแต่ว่าผู้ฟ้องคู่กรณีที่มีความประสงค์เนี่ยก็สามารถยื่นคำขอไปที่ศาลปกครองสูงสุดว่าประสงค์ที่จะมานั่งพิจารณาคดีที่ศาลปกครองเพชรบุรีค่ะทีนี้ทางศาลปกครองเพชรบุรีเราก็อำนวยความสะดวกให้จัดสถานที่จัดเจ้าหน้าที่และอุปกรณ์ทุกอย่างให้พร้อมเลยค่ะก็ไม่ต้องไปที่กรุงเทพมหานครนะคะก็สามารถที่จะนั่งพิจารณาคดีต่อหน้าศาลได้ค่ะโดยที่ตัวไม่ต้องไปที่นู่นค่ะ
ค่ะ แล้วเราต้องมาติดต่อที่ศาลปกครองเพชรบุรีไหมคะ
ไม่ต้องค่ะในกรณีนี้เนี่ยผู้ฟ้องคดีเนี่ยก็คู่กรณีนะคะพี่ใช้คำว่าคู่กรณีนะคะก็คือสามารถที่จะยื่นคำร้องต่อศาลปกครองสูงสุดเมื่อศาลปกครองสูงสุดอนุญาตแล้วศาลปกครองสูงสุดก็จะมีหนังสือแจ้งมาที่ศาลปกครองเพชรบุรีเองค่ะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ
ค่ะก็ระหว่างศาลเราก็จะประสานกันโดยตรงนะคะคู่กรณีเนี่ยไม่ต้องดำเนินการใดเลยค่ะ
แล้ววิธีอย่างนี้ค่ะต้องมีขั้นตอนทำอย่างไรบ้างคะ
ก็คือ ผู้ที่ประสงค์นะคะก็ต้องทำยื่นความประสงค์นะคะเป็นหนังสือยื่นต่อศาลค่ะโดยแจ้งล่วงหน้าอย่างน้อย7วันก่อนถึงวันนัดนะคะยกเว้นว่ากรณีที่มีเหตุจำเป็นเร่งด่วนก็ อยู่ที่ดุลพินิจของศาลที่ศาลจะพิจารณาอีกทีหนึ่งค่ะ สำหรับการยื่นความประสงค์ตรงนี้นะคะก็เหมือนอย่างที่เป็นวิธีการที่โดยปกติทั่วไปก็คือสามารถยื่นต่อเจ้าหน้าที่โดยตรงก็ได้ถ้าไม่ไปยื่นต่อเจ้าหน้าที่โดยตรงนะคะจะส่งทางไปรษณีย์หรือโทรสารก็ได้
ค่ะ
หรือวิธีที่เราสนับสนุนและพูดถึงกันมากในวันนี้ก็คือยื่นมาในระบบงานคดีปกครองอิเล็กทรอนิกส์ค่ะน้องขนมหวาน
ค่ะอย่างนี้ก็มีความสะดวกมากเลยนะคะถ้าเราไม่อยากจะไปกรุงเทพเราก็ใช้วิธีที่2คือการส่งไปรษณีย์หรือการโทรสาร
ใช่ค่ะ
หรือแล้วก็เป็นระบบใหม่ของเราคือระบบงานคดีปกครองอิเล็กทรอนิกส์สามารถยื่นได้โดยที่เราไม่ต้องเดินทางไปนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
สถานที่จะใช้ร่วมดำเนินกระบวนการพิจารณาคดีค่ะพี่แอมมีที่ไหนบ้างคะ
ค่ะสำหรับสถานที่ที่ใช้ร่วมดำเนินกระบวนพิจารณาคดีนะคะเดิมเนี่ยเราประกาศเป็นประกาศของสำนักงานศาลปกครองนะคะก็คือให้ใช้ณที่ทำการศาลปกครองเท่านั้นค่ะหมายความว่า
ค่ะ
กรณีที่จะยิงภาพสัญญาณภาพไปตรงนี้นะคะเราทำได้ตอนช่วงแรกเนี่ยก็คือเพียงแค่ส่งในศาลปกครองด้วยกันก็คืออย่างเช่นเป็นคดีของศาลปกครองเพชรบุรีใช่ไหมคะแต่ว่าศาลปกครองสงขลาคู่กรณีเนี่ยอยู่ทางสงขลา
ค่ะ ค่ะ
อยากจะนั่งพิจารณาคดีผ่านจอภาพแล้วก็อยู่ใกล้ศาลปกครองสงขลา ก็สามารถยื่นคำร้องต่อศาลปกครองเพชรบุรีเพื่อที่จะนั่งพิจารณาคดีที่ศาลปกครองสงขลาได้
อืม
และนี่ก็คือทำในระหว่างศาลด้วยกันเองค่ะ
ค่ะ
แต่ในปัจจุบันนะคะตอนนี้เนี่ยอยากจะแจ้งให้ท่านผู้ชมผู้ฟังฟังนะคะว่า ตอนนี้เนี่ยเนื่องจากว่าอย่างในปัจจุบันนะคะสถานการณ์โรคโควิดเนี่ยกำลังระบาดหนักศาลปกครองเองก็ตระหนักถึงความสำคัญของตรงนี้นะคะน้องขนมหวาน
ค่ะ แล้วมันต้องใช้โปรแกรมหรืออุปกรณ์อะไรบ้างไหมคะ
ค่ะถ้ากรณีที่มา นั่งพิจารณาคดีผ่านจอภาพที่สำนักงานศาลปกครองนะคะกรณีนี้เนี่ย คู่กรณีไม่จำเป็นต้องเตรียมอุปกรณ์ใดๆเลยค่ะมาตัวเปล่าได้เลยนะคะพร้อมบัตรประชาชนเพื่อแสดงตัวตนนะคะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
ก็ทางสำนักงานศาลปกครองเนี่ยก็จะดำเนินการ จัดเตรียมอุปกรณ์แล้วก็จอภาพให้ทุกอย่างไว้ค่ะแต่ในกรณีที่เป็นการขอใช้ยังสถานที่พักอาศัย
ค่ะ
ที่ทำงานหรือสถานที่อื่นนะคะอุปกรณ์ที่ต้องใช้นะคะก็คือสามารถเลือกใช้อุปกรณ์ต่างๆได้ค่ะเช่นโทรศัพท์มือถือประเภทสมาร์ทโฟนนะคะ
ค่ะ
แท็บเล็ต โน้ตบุ๊กหรือเครื่องคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะค่ะซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่สามารถใช้งานเชื่อมโยงสัญญาณผ่านอินเทอร์เน็ตได้ค่ะ สำหรับน้องขนมหวานคงจะสงสัยว่าอ้าวแล้วอย่างนี้วิธีการจะทำอย่างไรใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะสำหรับวิธีการนั้นนะคะเมื่อศาลอนุญาตให้คู่กรณีดำเนินกระบวนวิธีพิจารณา ทางระบบการประชุมทางจอภาพแล้วนะคะก่อนถึงกำหนดนัดเนี่ยคู่กรณีนะคะจะได้รับลิงก์ค่ะเป็นลิงก์จากสำนักงานศาลปกครองส่งไปยังอีเมล address นะคะหรือช่องทางอื่นอย่างเช่น
ค่ะ
LINE ค่ะก็ พอได้รับลิงก์ตรงนี้เนี่ยก็สามารถที่จะขอทดสอบระบบก่อนได้ค่ะ
อ๋อค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็คือตาม รหัสที่เราสมัครไว้เบอร์โทรที่เราแจ้งไว้ก็คือเราสามารถกรอกรายละเอียด
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ชื่อ password เบอร์โทรแล้วก็สามารถเข้าไปใช้ระบบได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ทีนี้เนี่ยก่อนถึงเวลานัดเนี่ย5 นาทีถ้าหากว่าจะมีการนั่งพิจารณาคดีนะคะเราก็เข้ากดลิงก์เข้าไปเลยค่ะกดลิงก์เข้าไปก็จะมีการแสดงตัวตนนะคะต่อเจ้าหน้าที่ของศาลค่ะก็เสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีการนั่งพิจารณาคดีต่อไปค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณพี่แอมมากๆเลยนะคะได้รับความรู้สาระดีๆมากเลยค่ะจากการที่เราได้พูดคุยในวันนี้เกี่ยวกับเรื่องการฟ้องคดีทางอิเล็กทรอนิกส์เป็นการยื่นฟ้องที่มีความปลอดภัยสูงรวดเร็วสะดวกประชาชนไม่ต้องมาศาลประหยัดเวลาสามารถส่งเอกสารทุกอย่าง ต่อศาลผ่านระบบอินเทอร์เน็ตได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยค่ะห่างไกลจากโควิด -19 ด้วยนะคะ ก่อนจะจบรายการในวันนี้ทางรายการขอเน้นย้ำให้คุณผู้ฟังรับทราบว่าศาลปกครองมีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาและอำนวยความยุติธรรมทางปกครองในทุกด้าน โดยให้ความสำคัญแก่สิทธิหน้าที่ของคู่กรณีในกระบวนการพิจารณาของคดีปกครอง รวมถึงการนำประโยชน์จากเทคโนโลยีมาใช้ในการสนับสนุนการพิจารณาคดีค่ะ เพื่อให้การอำนวยความยุติธรรมเป็นไปอย่างต่อเนื่อง ไม่ล่าช้าไม่หยุดชะงัก ทำให้รวดเร็ว และคู่กรณีจะได้รับความสะดวก รวดเร็ว ปลอดภัย มีค่าใช้จ่ายน้อยค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสถานการณ์ปัจจุบันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ที่ต้องเน้นให้เกิดความปลอดภัย และลดความเสี่ยงของการติดเชื้อของทุกคน ทั้งที่เป็นประชาชน เจ้าหน้าที่ของรัฐ ตลอดจนบุคลากรของศาลปกครองค่ะ สุดท้ายนี้ต้องขอขอบพระคุณสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ ที่ได้เอื้อเฟื้อเวลาให้แก่สำนักงานศาลปกครองเพชรบุรี ในการจัดรายการในวันนี้ค่ะสำหรับวันนี้เราสองคนต้องขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่กับรายการสาระน่ารู้กับศาลปกครองเพชรบุรีในครั้งต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ